สวัสดีพี่น้องที่ตาม ลาวสามัคคีมื้อวานนี่นะพี่น้องเนาะ มื้อวานนี่เขาลาวเดียวพี่น้องเอ้ย อย่าเป็นหลุดหมด ขออภัยหลายๆ เอามื้อนี้แก้มือใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ว่ากันใหม่ วันที่ 13 มื้อวานวันที่ 12 ลาวสามัคคีหลุด ลาวอาเซียนกะหลุด VIP กะหลุด สามัคคี VIP กะหลุด ลาว VIP กะหลุด มาได้อยู่ลาวสตาร์อันเดียวพี่น้อง 1 ได้ 11 พี่น้อง ได้ 11 ตัวเดียว เอาพี่น้องมาเบิ่งของวันที่ 13 มื้อนี้ มื้อแลงมื้อนี้ได้ปล่อยตะดึกเลยพี่น้อง ปล่อยตะเช้า เพราะว่าแล้วตะเช้า 2 ทุ่มมื้อแลงจังสิได้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เอาเบิ่งไว้ตะเช้า ต้องมีคนเข้ามาเบิ่งหลาย เข้ามาเบิ่งหลายๆ พี่น้อง ให้กำลังใจ ให้กำลังเชียร์หลายๆ นะ จังเขาดีเนาะพี่น้องเนาะ กันเชียร์หลายๆ ลาวสามัคคีวันที่ 13 พฤษภา จับคู่ 59 59 86 86 57 วิ่ง วิ่ง 59 วิ่ง วิน วิน 57 59 57 59 วิน วิ่ง 59 กลม 59 ลาวอาเซียน อาเซียน จับคู่ 62 53 56 56 วิ่ง วิ่ง 62 วิน วิ่ง 53 62 วิ่ง 62 กลม 62 ลาวสามัคคี ที่ VIP จับคู่ 63 67 37 วิ่ง 63 วิ่ง วิน วิน 36 63 37 37 63 วิ่ง 63 กลม 63 เอาลาว VIP ลาว VIP จับคู่ 17 17 10 78 วิ่ง 17 วิ่ง วิน 17 78 17 78 วิน วิ่ง 1 กับ 7 กลม 1 กับ 7 ลาวสตาร์ สตาร์เอาตัวนี้แหละพี่น้อง มาสิเขียนล้อเลียเฉย สตาร์ VIP จับคู่ 27 67 67แล้วก็ 24 วิ่ง 27วิ่ง วิน 24 27 24 27วิน วิ่ง 27 กลม 27แคปหน้าจอพี่น้องแคปหน้าจอไปเข้ามาแล้ว เอาไปลุ้นโชคกันพี่น้อง เมื่อวานนี้ มาเป็นทานเนาะพี่น้องเนาะวันที่12ในล่าเดียวได้รูดเดียว ลาวสามัคคีวันที่13มื้อนี้พี่น้อง 2 ทุ่มครึ่ง มาแทน มาแก้มือพี่น้อง ลาวสามัคคีจับคู่ 59 86 57 วิ่ง 59 กลม 59 วิน 57 59 ลาวอาเซียน 62 53 56 วิ่ง 62 กลม 62 วิน 53 62 ลาวสามัคคี VIP 63 67 37 วิ่ง 63 กลม 63 วิน 37 63 ลาว VIP 17 10 78 วิ่ง 17 กลม 17 วิน 17 78 ลาวสตาร์ VIP 27 67 24 วิ่ง 27 กลม 27 วิน 27 วิน 24 27 เอาพี่น้องแคปหน้าจอให้เข้ามาแล้ว ให้มีโชคมีลาภกันหมดทุกคู่ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ด้วยรายวันกันพี่น้อง ให้เข้ามาแล้วอย่าเจ็บอย่าจนพี่น้อง พ้อกันใหม่สุดต่อไป สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี